สวัสดีครับในเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้นะครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของความรักก็ต้องพิจารณาจากดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ในเดือนนี้กำลังโคจรได้ตำแหน่งเป็นอุจจวิราชในเดือนกุมภาพันธ์อุจจวิราชก็คือว่ามีความ อิ่ม มีความสุขมีความบริบูรณ์ดี นะเพราะฉะนั้นหลายๆลัคนาราศีก็ขอให้ได้รับผลแห่งความสุขในเดือนแห่งความรักนี้ด้วย ความสุขนั้นไม่เที่ยงแท้ฉันใด ความทุกข์ก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปฉันนั้นหลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวันสิงห์บุรีครับ ดาวที่โคจรเข้ามามีอิทธิพลมากที่สุด ก็คือทางด้านของดาวพระเกตเพราะว่าดาวพระเกตเนี่ย โคจรมาทับลัคนาเราเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก พอพระเกตมาทับลัคนาเนี่ยพระเกตเป็นดาวดีนะเป็นดาวในแง่บวก มาตำแหน่งไหนก็จะให้คุณในตำแหน่งนั้น ซึ่งดาวพระเกตเนี่ยมาทับลัคนาก็เลยทำให้ว่าตัวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับ มักจะมีตัวช่วยดีๆเข้ามาเสมอๆไม่ว่าจะเป็นจากบุญเก่าของตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นจากหัวหน้างาน เจ้านายสามีนะครับหลายๆอย่างเหล่านี้หรือว่าญาติๆด้วยนะมาเป็นองค์ประกอบทำให้ว่า ช่วงจังหวะเดือนกุมภาพันธ์นับเป็นช่วงจังหวะอีกหนึ่งเดือนที่ดีสำหรับลัคนาราศีพิจิก ทีนี้แบบดาวพระเกตเขามารอช่วยเราแล้วนะนี่คือข้อดีเข้ามาก่อนแล้วทีนี้ตั้งแต่ ต้นเดือนนะครับ ดาวเจ้าเรือนเราดันโคจรไปร่วมกับมฤตยู ซึ่งอยู่ในภพอริ พอดาวเจ้าเรือนเราพอไปอยู่ในภพอริเนี่ยแสดงว่า จะทำอะไรจะเริ่มอะไรมักจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น ถ้าเรามีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นในลักษณะในการเริ่มต้น ก็ไปขอความช่วยเหลือต่างๆนานาขอแนวความคิดกับหัวหน้างานได้ขอแนวความคิดจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ หรือเห็นใครที่ เขามีความรู้มีความสามารถเราก็ไปขอแนะแนวทางกับเขา แล้วก็จะได้ มิตรที่ดีการช่วยเหลือที่ดี กลับเข้ามา เราจึงจะสามารถ แก้ไขปัญหาได้แล้วก็เริ่มต้น หลายๆอย่างได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ จังหวะดาวในอารมณ์แบบนี้เนี่ย เรียกว่าเริ่มต้นด้วยตัวเองไม่ได้ต้องอาศัยผู้อื่นเข้ามาร่วมหรือว่า เข้ามาหนุนหลังดันหลังเรานิดหนึ่งแค่นี้ก็จะดีแล้วเป็นการแก้ในตั้งแต่ต้นเดือนนะ แต่พอเข้าสู่ จังหวะปลายเดือน พอเข้าสู่จังหวะปลายเดือนปุ๊บ พระอังคารจะย้าย พอย้ายในครั้งนี้เนี่ยนะครับย้ายมาในเดือน ปัตตนิ พอย้ายเข้ามาในเดือนปัตตนิเนี่ย ได้ตำแหน่งเป็นประด้วยนะเป็นราชาด้วย นั่นแสดงว่า ประเนี่ยคืออาจจะมีจุดบกพร่องอยู่นะครับพอมีจุดบกพร่องอยู่ก็มีส่วนเติมเต็มเข้ามาก็คือทั้งดาวพระเกตเองทั้งดาว เลยยังเป็นตัวยืนยันอยู่ว่าจะทำอะไรเนี่ยนะครับยังไม่สามารถลุยเดี่ยวได้ นะแต่ว่ามีตัวช่วยเข้ามาก็คือไปทำงานร่วมกับคนอื่นอันนี้เป็นเรื่องที่ดีอาศัย เพื่อนร่วมงานอาศัยหุ้นส่วนการลงทุน ทำแบบนี้จะสำเร็จดีแล้วดีมากด้วย เพราะเนื่องมาจากว่าดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวธาตุลม ดาวพระราหูเองที่อยู่ในเรือนของปัตตานีที่แปลว่าหุ้นส่วนการทำงานร่วมกันกับคนบุคคลอื่นก็เป็นดาวธาตุลมเพราะนั้นลมมาเจอลมเขาเรียกเป็นดาวคู่ธาตุลมนะครับส่งผลดีให้กับ ดวงชะตาของลัคนาราศีพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่บังเอิญว่า ดาวคู่ธาตุลมเนี่ยเป็นคู่ธาตุลมธรรมดาอยู่นะคือไม่ใช่ไปอยู่ในเรือนของธาตุลมแต่ดันไปอยู่ในเรือนของธาตุดินเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเวลาจะไปขอความช่วยเหลือใครก็มีน้ำใจติดไปด้วยนะครับไปขอปากเปล่าอาจจะไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันอย่างเช่น เราจะทำส่วนส่วนนี้เราจะทำสิ่งสิ่งนี้จะเริ่มต้นแบบนี้ มาหุ้นกันไหมนะครับ คุณเอาเปอร์เซ็นต์ส่วนนี้ไป คุณได้ประโยชน์จากส่วนส่วนนี้ไปนี่อารมณ์จะมาเป็นแบบนี้ถ้าเขาเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน รับรองได้ว่าลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์จะนับเป็นเดือนที่ดีเลยนะในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเรา การงานเองเนี่ยก็เห็นว่า ไปยืนอยู่ในตำแหน่งของภพของการประสานงานการติดต่อเพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยไม่ว่าถ้าทำงานสัมมาอาชีพอะไร ทำงานบริษัทก็ต้องเข้าไปติดต่อกับ แผนกนั้นแผนกนี้ถึงจะทำให้ประสบความสำเร็จคือต้องยื่นมือร่วมมือกันหลายๆส่วนจะลุยเองลุยเดี่ยวเนี่ยนะครับไม่ได้เดิมทีพิจิกเนี่ยทำได้นะแต่แค่จังหวะเดือนนี้เป็นช่วงจังหวะว่ามีดาวเกื้อหนุนในเรื่องของการประสานงานการติดต่ออะไรแบบเนี้ยเข้ามานะแล้วจะทำให้ประสบผลสำเร็จดีแล้วก็ดึงข้อดีตรงนี้ไงเข้ามานะครับเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเจ้าเรือนการงานก็ไปเป็นคู่มิตรร่วมกับดาวพระพฤหัสก็คือทำอะไรเนี่ยนะครับมีมิตรดีมิตรภาพดีเป็นดาวคู่ธาตุไฟ เกิดขึ้นด้วยนะครับไปร่วมกับดาวพระเสาร์ก็ทำอะไรหาผลประโยชน์ร่วมกันอะไรต่างๆนานาในลักษณะแบบนี้ แต่พอพ้นจังหวะกลางเดือนไปนะครับการงานก็ เริ่มมั่นคงแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะครับเพราะไปร่วมกับดาวพระศุกร์นะพระศุกร์ก็จะยืนจะเดินขึ้นไปช่วงมาช่วยอีกปลายเดือนนะครับเป็นดาวคู่สมพลเขาเรียกว่าทำงานที่ใดก็เหนื่อยลุยเหนื่อยเต็มที่ลุยเต็มที่วิ่งเต้นหน่อยนะครับจะนิ่งไม่ได้ เดือนกุมภาพันธ์จึงเป็นลักษณะ ที่ลัคนาราศีพิจิกจะต้องไม่หยุดนิ่งจะต้องลุยเต็มที่ประสานงานเต็มที่แค่นี้เองนะครับ หลายๆอย่างก็จะดีทั้งหมดเลยนะครับทั้งการงานการเงิน และมิตรภาพในหน่วยงานวงสังคม แต่อย่างไรก็ดี เวลาเราไปทำงานร่วมกับบุคคลอื่น ดาวพระอังคารตัวเราเนี่ยนะครับเป็นดาวลมกรด พระราหูก็เป็นดาวธาตุลมแต่ดาวธาตุลมเนี่ยนะ ทั้งสองดวงนี้จะมารวมกันเนี่ยช่วงวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นช่วงปลายปลายเดือนนะครับ แม้จะเป็นดาวคู่ธาตุลมให้คุณดีอย่างไร แต่ในเรื่องของอารมณ์ดาวนะ คือความหงุดหงิดนะครับความร้อนแรงของ ดาวลมทั้งสองเนี่ยพอมารวมตัวกันทั้งตัวเราเองทั้งดาวพระราหูเองนะครับตัวเราคือพระอังคาร ก็อาจจะทำให้เกิดความหงุดหงิดใจร้อน วู่วามนะส่วนส่วนนี้เกิดขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับตลอดทั้งเดือน กุมภาพันธ์รวมถึงอีกหลายๆเดือนต่อไปนี่นะครับ ลัคนาราศีพิจิกทำอะไรให้ใจเย็นๆลงหน่อยนะครับเพราะความใจร้อนความวู่วามที่มันเป็นดาวกระตุ้นมาเนี่ยในช่วงจังหวะ ดาวท่านมาโคจรร่วมกันในลักษณะแบบนี้ อาจจะก่อเกิดผลเสียหายผลกระทบได้นะครับแค่เราตัดในเรื่องของ ความร้อนแรงนะในเรื่องของอารมณ์ไปเท่านั้นเอง หลายๆอย่างก็ดีตลอดเดือนเลยนะครับ พูดถึงในเรื่องของความรักกันบ้าง ลัคนาราศีพิจิกนะดาวเจ้าเรือนของเราคือดาวพระอังคารพอดาวพระอังคารไปร่วมเรือนกับดาวพระราหูในภพปัตตนิปัตตนิที่มีความหมายแปลว่า คู่ครอง ไปร่วมราหูก็ไปร่วมเรือนกับดาวศุกร์ใช่ไหมอังคารร่วมศุกร์ราหูร่วมศุกร์ นะแล้วดาวศุกร์ในเดือนนี้ปลายเดือนเนี่ยโคจรมาอยู่ในภพของ ความหมายที่แปลว่าพัวพันผูกพัน คำกรก็มีอยู่เอาไว้ว่า อังคารร่วมราหูขู่ท่านทัก มักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขา โดยบทกลนี้นะก็จะมี วรรคต้นเนี่ยหลายบทกลที่แตกต่างกันไปบ้างแต่ความหมายก็จะมาคล้ายๆกัน พออังคารร่วมราหูเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า มีเสน่ห์เปล่งปลั่ง อังคารคือความกล้าเข้าไปร่วมกับราหูคือความโมเมานะครับ เลยทำให้ในช่วงจังหวะเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรัก ลัคนาราศีพิจิกมักจะมีเสน่ห์เต็มร่างนะเต็มเนื้อเต็มตัวเลย สามารถที่จะดึงดูดเพศตรงข้ามได้ จึงเป็นจังหวะเตือน นะครับตั้งแต่กุมภาเรื่อยไป ให้ชาวลัคนาราศีพิจิก ระวังจิตใจเอาไว้ด้วย เพราะในช่วงจังหวะนี้นะครับ คนโสดเขาก็เพ่งเล็งเราเข้ามาคนไม่โสดเขาก็เพ่งเล็งเราเข้ามานะครับ มีเสน่ห์เต็มที่เต็มกำลัง จึงต้องระมัดระวังในเรื่องของการไปแย่งหรือการไปมีความรักความสัมพันธ์กับคนที่เขามีเจ้าของแล้วด้วย เลยเป็นเหตุผลนะครับที่ว่าลัคนาราศีพิจิกทั้งคนโสดและคนไม่โสด มีความรักมีเสน่ห์เต็มที่ ทีนี้ถ้าในเรื่องของครอบครัว ถ้าใครมีความ รักดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เป็นช่วงจังหวะที่ คนรักของเราในครอบครัวเรานั่นเองนะ จะหลงไหลเรา เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรัก จึงเป็นจังหวะเดือนที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกครับ โดยเฉพาะในช่วงปลายปลายเดือน ที่ดาวท่านมาร่วมเรือนร่วมกำลังกัน เป็นต้นไปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์และทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับ ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว add Line ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด มี คิว อาร์ Code สแกนที่หน้าจอครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยดลบันดาลให้ทุกๆคนที่คิดจะเริ่มต้นสามารถเริ่มต้นได้ประสบความสำเร็จในชะตาชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งการงานการเงินและความรักครับ